พี่ดีมสามสิบแปดช็อต
ไปเป็นเรื่อง
และพี่ก้อยสี่สิบช็อต
โอ้ย
พี่นัตตี้ครับที่หนึ่งของเราวันนี้สี่สิบเอ็ดช็อต
โอ้ย
ขอเต็มแป๊บนึงครับแสดงสปิริต
ไม่ยอม
โอฮาน่าจะคิดว่าพวกเราเป็นผู้หญิงด็อกดอยขอเต็มแป๊บนึงครับแสดงสปิริต
ไม่ยอม
โอฮาน่าจะคิดว่าพวกเราเป็นผู้หญิงด็อกดอย
แต่ว่าก้อย
ไม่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 เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับ
เราเป็นผู้หญิงด็อกดอย
แต่ว่าก้อย
ไม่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 เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับ
ไม่มีใครว่าคุณด็อกดอยเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อย่าเพิ่งเราจะชนะร่วมเราจะชนะร่วมโอฮาน่า
ผมจะไปตามให้คุณก่อน
กูตามมาแล้วอันนึงอะ
ไม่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 ผมผมจะบอกว่าจบจากเนี้ยมันก็ไปนั่งกินตรงนู้นได้
เออ
ไม่ได้ครับได้ครับมันศักดิ์ศรีลูกผู้หญิง
มึงจะว่าเขาด็อกดอยเหรอมึงนั่งลงเลยไอ้หน้าขาว
ผมขอพูดตรงนี้
บ่อยแล้วโมโห
วันนี้พี่ดีมไม่ค่อยสบายนะคะถ้าวันนี้ดีมสบายดีนะทุกอย่างจะยิ่งกว่านี้
แต่ว่าก้อยกับนัตตี้เนี่ยคือนานๆทีพูดจริงปกติจะทำงานเหนื่อยหลับแต่วันนี้คือวันที่เรามาเพื่อโอฮาน่าจริง
โอฮาน่าบอกให้เรามาเล่นเกมโดเรมอนเราก็จะทำเต็มที่เพื่อโอฮาน่า
ก้อยกับนัตตี้เพื่อกับโอฮาน่า
หนึ่งสองสาม
อืม
สี่สิบเท่าไหร่
สี่สิบสอง
สี่สิบสองช็อตครับ คุณอึ้งอะสิใจอึ้งอะสิ
ใจใน
ผมประมวลผลอยู่ฮะขอบคุณแล้วกันนะขอบคุณที่ดูจนจบคลิปนี้คลิปมันสนุกแหละนะถ้าเกิดคนเนี่ยเขามีเขาชอบคนดูคลิปยาวๆแบบนี้แหละ
อันนี้เราลากันไปเลยไหม
ไม่เราจะรอคนคอมเมนต์มาก่อน
โอเคเอาทุกคนคอมเมนต์
ทุกคนคอมเมนต์ก่อน
ตอนนี้คอมเมนต์ตุ๊กตุ๊ก
ของขวัญนะเอาก็ส่งของขวัญนะครับส่งปลาวานนะครับขอบคุณครับ
ปลาวานนี่เสียเท่าไหร่ครับถ้าจะได้ปลาวาน
อันนี้ไลฟ์อยู่เหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
บักเป็นเบนเป็นตกเป็นตากันแล้ว
อ๋อเหรอ ถ้าชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์มานะครับขอบคุณใจส้มด้วยนะครับ
ไอ้นี่รู้เยอะเลยมีขอใจส้มใจส้มเนี่ย
หัวใจส้มคืออะไรอ่ะ
ในใน TikTok ในต่อต่อ
อ๋ออันนี้คือลงต่อต่อด้วยเหรอคะ
ใช่เขาไลฟ์อยู่
เนี่ยกูบอก
ใช่เขาไลฟ์อยู่
เนี่ยกูบอกแล้วมึงอย่าไปเรื่องอื่นพูดอะไรก็เชื่อหมดตอนเนี้ย
เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สนุกมากๆไปต่อกันที่ก้อยนัตตี้ดรีมด้วยนะครับผมเราไปอยู่ในคลิปมันด้วยนะครับไล่ดูทุกคลิปกันเลยนะจ๊ะพันธมิตรอย่างน่ารักสนุกสนานกัลยาณมิตรที่ดีนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้โอนาขอลาไปก่อนสวัสดี
พวกผมเป็นกัลยาณมิตรไหม
เป็นกัลยาณมิตรที่ดีมีอะไรเรียกใช้ได้เลยนะครับกิ้งกังมาเลย
ได้นะครับ
เรียกได้ตลอด
คุณก็บอกผมได้เช่นกัน
เรียกได้ตลอดเลย
กัลยาณมิตรว่าอะไร
กัลยาณมิตรคือเพื่อนแท้
เก่งมากก้อยไป
เราเป็นเพื่อนแท้กันลุย
นี่ไม่หยุดเลยนะเนี่ย
ขอบคุณน้องๆทุกคน
บอกแล้ว
ไม่หยุดนะ
ถ้ามันติดลมอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะกินไปเรื่อยๆถ้าเกิดตอนเนี้ยถ้าชวนไปไหนมันไป
ก็ยังกินต่อเหรอ
เพราะว่ามันบานแล้ว
งั้นผมชวนไปนั่งตรงนู้น
ไปไหม
นั่งโต๊ะที่ประจำ